นักงานคลังจังหวัดกาญจนบุรีขอเสนอเรื่อง การประมวลผลสั่งจ่ายเงิน และการโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของหน่วยงานของรัฐ เจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงิน ตามหนังสือกรมบัญชีกลางที่ กค 0412.4/ว 520 ลงวันที่ 2 กันยายน 2567 กรมบัญชีกลางกองบริหารการรับจ่ายเงินภาครัฐจะประมวลผลสั่งจ่ายเงินรายการขอเบิกที่มีสถานะเป็นบล็อกว่าง วันละ 2 รอบรอบที่ 1 เวลา 12 นาฬิการอบที่ 2 เวลา 15 นาฬิกา 30 นาทีกรณีหน่วยงานของรัฐมีความจำเป็นเร่งด่วน ต้องใช้เงินภายในวันทำการนั้นขอให้ดำเนินการดังนี้ จัดทำหนังสือถึงอธิบดีกรมบัญชีกลางเพื่อประมวลผลสั่งจ่ายเงินเป็นกรณีพิเศษ โดยให้ระบุวันที่ที่ต้องการให้เงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารรอบที่ 1 ภายในเวลา 11 นาฬิกา 30 นาทีรอบที่ 2 ภายในเวลา 15 นาฬิกา เพื่อป้องกันรายการขอเบิกถูกนำไปประมวลผลสั่งจ่ายในรอบปกติ ทั้งนี้หลังจากเวลา 15 นาฬิกาจะไม่มีการประมวลผลสั่งจ่ายเงินรอบพิเศษ กรณีหน่วยงานของรัฐต้องการประมวลผลสั่งจ่ายเงินรายการจ่ายตรงผู้ขาย ที่มีวงเงินคงเหลือสุทธิไม่เกิน 2 ล้านบาท สามารถทำหนังสือถึงอธิบดีกรมบัญชีกลาง เพื่อประมวลผลสั่งจ่ายเงินเป็นกรณีพิเศษเช่นเดียวกัน แต่จะต้องแจ้งผู้มีสิทธิ์รับเงินให้ทราบเกี่ยวกับค่าธรรมเนียมการโอนเงินที่เพิ่มขึ้น เนื่องจากเป็นการสั่งจ่ายเงินผ่านบาทเนตซึ่งธนาคารปลายทางจะเรียกเก็บจากผู้รับเงินโดยคำนวณจากพื้นที่ให้บริการ เมื่อประมวลผลสั่งจ่ายเงินแล้ว กรมบัญชีกลางจะสั่งโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของหน่วยงานภาครัฐเจ้าหนี้หรือผู้มีสิทธิ์รับเงินดังนี้ รายการขอเบิกจ่ายผ่านหน่วยงานของรัฐ จะโอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารของหน่วยงานของรัฐภายใน 1 วันทำการ นับถัดจากวันที่ประมวลผลสั่งจ่ายเงิน รายการขอเบิกจ่ายตรงผู้ขายแบ่งเป็น 2 กรณี 1 กรณีมีวงเงินคงเหลือสุทธิมากกว่า 2 ล้านบาทขึ้นไป 2 กรณีมีวงเงินคงเหลือสุทธิไม่เกิน 2 ล้านบาท การตรวจสอบข้อมูล หน่วยงานสามารถเรียกรายงานทุกสิ้นวันเพื่อตรวจสอบความถูกต้องภายหลังการปฏิบัติงานในระบบ New GFMIS ไทยได้ ดังนี้ รายงานติดตามสถานะขอเบิก NAP_S80000034 รายงานติดตามสถานะการอนุมัติจ่าย ปลดบล็อก NAP_S80000035 รายงานสรุปการเบิกจ่ายเงินของหน่วยงาน NAP_RPTW01 รายงานขอเบิกตามวันที่สั่งโอนเงิน NAP_RPT503